Easy English Words Lesson forty-seven นอกจากคำว่า wrong ยังมีคำยากๆที่แปลว่าผิดอีกค่ะ ค่ะ นักเรียนที่มาเรียนกับครูนะคะ เวลาเรียนไปเรียนมาเนี่ย จะบ้าพลังมากคืออยากรู้ศัพท์คำที่ยากขึ้นยากขึ้นนะคะ นอกจากคำว่า wrong W R O N G wrong ที่แปลว่าผิดนะคะ ก็ยังมีคำอื่นอีกค่ะ อย่างเช่น incorrect inaccurate mistaken erroneous improper แล้วก็ unsuitable ค่ะ อ่ามาดูวิธีการใช้กันนะคะ ค่ะ เริ่มกันที่คำว่า wrong ก่อนเลยนะคะ ประโยคนะคะ Sometimes I make some mistakes and do the wrong things. Sometimes I make some mistakes and do the wrong things. แปลนะคะ sometimes คือบางครั้ง I make some mistakes ก็คือ ฉันทำอะไรที่พลาดหรือผิดพลาดนะคะ and คือและ do the wrong things ก็คือทำสิ่งที่ผิด แปลรวมนะคะก็คือบางครั้งเนี่ยฉันทำอะไรที่พลาดแล้วก็ทำสิ่งที่ผิดค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ Maybe something was wrong all along, but I didn't notice. Maybe something was wrong all along, but I didn't notice. แปลนะคะ maybe ก็คือบางทีหรืออาจจะ something ก็คือบางสิ่งบางอย่าง was wrong นะคะก็คือผิดนะคะ all along ก็คือตลอดค่ะ but แต่ I didn't notice ก็คือฉันไม่ได้สังเกตค่ะ แปลโดยรวมก็คือ บางทีเนี่ยมีบางอย่างผิดปกติมาตลอด แต่ฉันไม่ทันสังเกตค่ะ ต่อไป incorrect นะคะ I N C O R R E C T incorrect นะคะ ประโยคนะคะ However, this is incorrect. However, this is incorrect. However ก็คืออย่างไรก็ตาม This is incorrect มันก็ผิดค่ะ แต่ถ้าแปลโดยรวมก็คือ ยังไงก็ตามเนี่ย อันเนี้ยมันก็ผิดอยู่ดีแหละ อีกตัวอย่างนะคะ Incorrect answer. Incorrect answer ก็คือเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ต่อไปด้วย inaccurate นะคะ สะกดนะคะ I N A C C U R A T E inaccurate ประโยคนะคะ This book is inaccurate. This book is inaccurate. ก็คือหนังสือเล่มนี้ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ This thermometer is inaccurate. This thermometer is inaccurate. แปลนะคะก็คือ thermometer เนี่ยไม่ถูกต้องหรือว่าไม่แม่นยำหรือว่าพังก็ได้ค่ะ ต่อนะคะ mistaken M I S T A K E N mistaken ประโยคนะคะ If I'm not mistaken, you are as responsible for this mess as I am. If I'm not mistaken, you are as responsible for this mess as I am. แปลนะคะ If ก็คือถ้าหรือว่าหากนะคะ I'm not mistaken ถ้าฉันไม่ผิดนะคะ You are as responsible ก็คือคุณเนี่ย responsible คือต้องรับผิดชอบนะคะ for this สำหรับ mess นะคะ for this mess ก็คือสิ่งที่ยุ่งเหยิง as I am เท่ากับฉันค่ะ แปลรวมนะคะก็คือ หากฉันไม่ผิดเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบต่อความยุ่งเหยิงนี้เหมือนฉันค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ Please, you have to accept that you're mistaken. Please, you have to accept that you're mistaken. แปลนะคะ please ก็คือกรุณา You have to accept A C C E P T accept ก็คือยอมรับนะคะ that ก็คือนั้นหรือว่าคือนะคะ You're mistaken ก็คือคุณเป็นคนผิด แปลรวมนะคะก็คือ กรุณายอมรับเถอะนาว่าคุณเนี่ยเป็นคนผิดค่ะ ค่ะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็เจอคำยากๆแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งแตกตื่นค่ะ อันนี้เนี่ยไปประดับความรู้ได้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการสอบ ไอ เอลส์ TOEFL หรือว่า TOEIC นะคะ Practice, practice and practice ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน ครูเอาใจช่วยค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยถามเข้ามาได้เลยนะคะ